นี่
ว้า บอกให้รู้เรื่องเลยสิ
มานั่งหลัง
คนมันไม่เคยนี่หว่าไอ้สันดาน
ถวายบังคมพระพุทธทิตเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างวะ
ด่าเลย ชนบท
ทำไม
มึงบ้าปะเนี่ย
มึงบอกให้นั่งหลังยังไง
ซื่อเหลือเกินนั่งข้างหลังหมายถึงถัดจากนั่งหลังกูนั่งบนบ่านี้พวกกงพวกแก่กูหมดแล้วมั้ง
มึงเนี่ยต้องเอาหัวมันไว้ที่ตูดกูเมื่อกี้แล้วพอแก่ไปแล้วน่ะ
ไม่เกี่ยวกับการแสดงนั่งยิ่งหาไม่ให้เกียรติกูเลยมึงนั่งนี่มึงนั่งหน้ากูเลยอ่ะ
มึงอย่าท้านะ
อันนี้อ่ะ
ไอ้จิ๊บหายเนี่ยก็เอาหัวมุดเข้าไปหรอก
ไอ้มึงนี่มันจังหลันนะ
ไอ้จิ๊บหายจะกลับบ้านเก่า
ถึงว่าหาเล่าเรื่องกูช็อตช็อตช็อต
เห็นเปล่า
กูถึงว่ามึงไปนัดกันใช่ไหม
นั่ง ผมหน้า
ทำไง
ขอเดชะ กระหม่อมฉันจับคนที่อยู่ในซ่องโจรได้สองคน เชิญพระองค์ทอดพระเนตรเถิดพระเจ้าค่ะ
จับได้ในซ่องโจร มันก็ต้องเป็นโจร เพราะฉะนั้น ได้เห็นดีกับกู
เตรียมตัวตายกันได้
อีนางโจรป่าชะตาขาดนี่มัจจุราชมายืน เตรียมไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ชะตา มึงตื่นแล้วนะ
เมื่อความตาย ใกล้ตน
มีอะไรจะสั่งเสีย
จึงใช้ เวทมนต์สายโม โอมจง รักกู หลงกู โอมมูเตรุง จงมา
เหงือมีดค้าง
รักกูหลงกู
หวังชีวิต
รักกูหลง
พระองค์ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
รักกูหลงกู
เฮ้ยสัตว์ พระองค์เป็นไรอ่ะ
เป็นไรพระเจ้าค่ะ
พระองค์ฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมาดีๆนะ
มือถือมีด กลับหล่น
เฮ้ยเจ้าเป็นไรวะ
กระสายกระสับ ใจสับสน
อะไรวะ
เหมือนต้องมนต์คาถา
โอมจงเย็น จงเย็น มาลอง
จงเจนะ
เสน่ห์เยกู ออกมาลุก
เฮ้ยเฮ้ย
กู
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรพระเจ้าค่ะตั้งสติตั้งสติ
ใช้มนต์แรงมาก
ออกมาลุก กุ๊กกรู จงมาเยกู จงมา
พระองค์ท่านฆ่ามันเลยพระเจ้าค่ะ
หากว่า จ้า จ้าจ้า
ท่าน
คาถากูได้ผล
แล้วหันหน้า มามอง โลกนี้มีเพียงเราสอง
เพคะ
มีพี่กับน้อง และนาง เจ้าชื่ออะไร
หม่อมชิมาลาเพคะ ถวายบังคมพระองค์ด้วย
เธอน่ะหรือชื่อมาลา ขอเปลี่ยนฉายาเธอนี้
ตายแล้ว
ให้เรียกว่า มาลาสี ไปอยู่กับพี่เธอจ๋า
แน่นอนไหมคะ
เฮ้ยทหาร ฟังกู
อาหารทุกคนฟังจงฟัง จะขอแต่งตั้งครั้งใหม่ นี่คือราณี ฝ่ายซ้าย
ตายแล้ว
จะพานางไป กับข้า
ขอพระทัยไหมคะ
จะพาไปขึ้น สวรรค์
จริงหรือเปล่า จริงนะ
ไปสู่ วิมาน กามา
พี่ฉัดพระองค์ท่านเป็นไรวะ
ไม่รู้เนี่ย อยู่ดีแต่งตั้งเอ้า
ด้วยพระองค์ที่ใช้
โอ้ย
สีผ่านตา
พ้นคาถาของเจ้ามาลาเสียแล้วครับ
เรื่องวังหลวง
ไปไหมคะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะ
สร้างความแปลกใจให้กับเราทหารหารทุกคน
พี่ฉัดว่ามึงรู้ดีที่สุดเรื่อง